สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ รุ้งจะมาให้เทคนิควิธีนะคะสามเคล็ดลับนะคะในการมัดใจสามีไม่ให้มีกิ๊กตลอดชีวิตค่ะ ข้อแรกนะคะนั่นก็คือในเรื่องของคำพูดค่ะ คุณต้องแบบบอกเขาเลยนะว่าเขาเป็นแบบสามีที่ยอดเยี่ยมมาก เขาเป็นสามีที่น่ารักมากๆสำหรับคุณ เขาเป็นสามีที่ดีมากสำหรับคุณ จริงๆนะคะสังคมไทยบางทีเราอยู่ด้วยกันนานๆเราจะเขิน เราจะไม่กล้าบอกเขาว่าเขาเยี่ยมยอดเยี่ยมว่าเขาดีอะไรแบบเนี้ยแต่จริงๆแล้วคุณรู้ไหมคะสาวๆว่าผู้ชายเนี่ยเขาเป็นเพศที่แบบมีอีโก้สูงมากและเขาต้องการมันแบบสุดๆเลยแหละและยิ่งคุณพูดว่าเขายอดเยี่ยมเท่าไหร่นะคะมันเหมือนฝังเข้าไปในในความคิดในความในหัวเขาเลยเอาง่ายๆแล้วเขา
อืม
จะปฏิบัติว่าเขาเป็นคนที่ยอดเยี่ยมกับคุณนั่นแหละค่ะ
อืมอันนี้จริงครับ
<laughs> นะคะแล้วก็ข้อถัดมาใช่ไหมคะเทคนิคที่สองเลยนะคือในเรื่องของคำพูดแล้วก็ต้องเป็นในเรื่องของการกระทำนะคะรู้ว่าจริงๆมันง่ายมากเลยนะแค่เราเอาใจใส่เขาแบบเล็กๆน้อยๆนะคะอย่างเช่นนะคะตื่นตอนเช้ามานะคะบีบยาสีฟันลงบนแปรงสีฟันเตรียมไว้ให้เขาก่อนเข้าห้องน้ำเขาเดินเข้าไป ฮะนี่คือแบบ แปรงสีฟันเตรียมพร้อมไว้แล้วตอนเช้านะคะอาจจะลุกขึ้นมาทำกับข้าวง่ายๆสาวๆเราสมัยนี้ถึงเราแบบทำอาหารไม่ค่อยเป็นใช่ไหมคะแต่ลุงเชื่อว่าคุณต้องทอดไข่ดาวเป็นอะทอดไข่ดาวหมูแฮมไส้กรอกนะคะเตรียมให้เขาเป็นข้าวเช้านิดหน่อยนะคะแล้วก็อาจจะมีก่อนนอนก็อาจจะปอกผลไม้ง่ายๆใส่จานเตรียมไว้ให้เขาทานก่อนนอนแค่นี้เองการกระทำนะคะแล้วก็ข้อสามนะคะพูดกันตรงๆเลยนะคะยังไงก็ตามเนี่ย เรื่อง SEX เป็นเรื่องสำคัญมากๆนะคะก็
<laughs>
<laughs> จริงๆแล้วนะลุงเนี่ยเป็นคนที่เพื่อนๆหลายๆคนก็จะมาถามว่า เออแฟนมีกิ๊กอะเดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้เขาแบบว่านิยมคำว่ากิ๊กกันใช่ไหมแฟนมีกิ๊กกับลุงแบบทำยังไงไม่ให้แบบ ไม่ให้สามีนะคะไม่ให้แฟนมีกิ๊กนะคะเอาจริงนะเรื่องเดียว SEX นึกภาพดูนะคะถ้าเรากินอิ่มแล้วเราจะไปหากินที่อื่นอีกนะคะก็เนี่ยเราอิ่มแล้วเรามีความสุขเรา happy แล้วนะคะเพราะฉะนั้นนะคะเรื่องที่ลุงบอกได้เลยชีวิตคู่คุณขาดไม่ได้คือเรื่องของ SEX ถ้าคุณให้เขาแบบอิ่มหนำสำราญแล้วนะคะและอย่างสม่ำเสมอด้วยนะคะเขาจะไม่อยากออกไปหาที่ไหนเลยและเนี่ยนะคะคือสามเคล็ดลับเลยนะคะหนึ่งคำพูดนะคะวาจานะคะให้หวานนะคะบอกเขาว่าเขายอดเยี่ยมสองนะคะการกระทำอะไรก็ได้เล็กๆน้อยๆนะคะไม่ต้องยุ่งยากมากมายแต่มันบ่งบอกเลยว่าคุณโคตรแคร์เขาอยากดูแลเขาเลยและสามนะคะเรื่อง SEX
อืม
อันนี้สำคัญที่สุดเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับนี่อย่าลืมอย่าลืมบอกข้อสุดท้ายอีกมีแถมอีกข้อหนึ่งคือต้องปรับลุคตัวเองด้วยถูกต้องเปล่า
ค่ะ ถูกต้องค่ะ
อ่าผู้หญิงจะต้องดูสวยเสมอไม่ใช่ว่าแต่งงานแล้วก็เอ่ออะไรอ่ะปล่อยตัว
ใช่นะคะ
อืม
ก็อย่างที่อ่านถ้าถ้าสงสัยว่าเป็นเสียงใครนะคะเสียงอาจารย์พี่บัณฑิตอึ้งรังษีนั่นเองนะคะ
<laughs> เป็นช่างกล้องด้วยครับ
ได้รับเกียรติมากๆดิฉันถึงกับอึ้งเลยทีเดียวนะคะก็จริงๆเนี่ยการปรับลุคสำคัญที่สุดเพื่อนสาวๆลุงส่วนใหญ่พอเวลามีแฟนแล้วยิ่งมีลูกแล้วด้วยนะปล่อยตัวให้น้ำหนักขึ้นมาแบบเรียกว่าเป็นรุ่นเฮฟวีเวทไปแล้วอะจริงๆสำคัญที่สุดนะคะเราต้องดูแลตัวเองนะคะหุ่นยังไงเราต้องดูแลตัวเองแล้วก็ที่สำคัญไม่ได้นะคะลิปสติกคุณต้องมีติดปากไว้เลยอย่างน้อยเขามองหน้าคุณเอ้ยปากแดงๆปากชมพูชมพูเอ้ยโอเคแฟนสวยแค่นั้นเองอ่านะคะก็อย่างนั้นเลย
ช่างกล้อง <laughs> อืม อืม เออโอเคแล้วก็ถ้าเกิดอยากจะได้คลิปเออหรือได้เทคนิคมากขึ้นไปตามน้องได้ที่ไหน
ค่ะก็ขอเชิญนะคะมาติดตามที่เพจที่ชื่อว่าปลุกรักเพราะปรับลุค by Madame Rainbow Sexpert
<laughs> มา
Madame Rainbow ก็คือก็คือรุ้งนะคะแล้วก็ฉายานิดนึงนะคะที่อาจารย์ตั้งให้ด้วย <laughs> ว่า
<laughs>
Sexpert นะคะเพราะรุ้งเชื่อว่าจริงๆแล้วเรื่องเซ็กส์เป็นเรื่องสำคัญแต่อาจจะเป็นเรื่องที่คนไทยโดยเฉพาะผู้หญิงเนี่ยเรารู้สึกว่ามันไม่กล้าพูดกันแต่จริงๆรุ้ง
เออ อืม
confirm เลยว่าเรื่องนี้สำคัญมากๆและทำให้คุณมัดใจสามีให้อยู่กับคุณคนเดียวชั่วชีวิตคุณเลยล่ะค่ะ
อืมไปกดไลค์ที่เพจนี้เลยผมก็กดไลค์เหมือนกัน <laughs> ไม่ต้องกลัวไม่ต้องอายว่าใครจะมาแอบดูเพจเราแล้วก็เฮ้ยทำไมมี sexpert ด้วยอะไรไม่กดไลค์เลยเขามีทิปน้องน้องลุงมีทิปดีๆเยอะแยะไปหมดเอ่อแล้วก็ Red Lip อ่าอย่าลืมไปดู Red Red Lip เป็นธุรกิจของน้องเขาธุรกิจเสริมเสริมความงามใช่ไหมน้องมี passion เรื่องอะไร
ลุงนะคะส่วนตัวคือเมื่อก่อนจริงเราขี้เหร่อันนี้พูดตรงๆเลยแล้วเวลาที่เราเดินไปไหนกับกับแฟนเราแล้วแฟนเรามองผู้หญิงที่สวยกว่าโอ้โหนี่มันกระแทกแบบว่าความมั่นใจในตัวเราเลยเฮ้ยเราไม่ดีพอเปล่าวะคือย้อนกลับมาดูตัวเองก่อนอย่างแรกแล้วพอเราปรับลุคเราให้ดูสวยให้ดูเซ็กซี่นิดๆนะคะให้ดูแบบน่ารักอ่อนหวานคือแต่งหน้าเราเนี่ยแหละ express นะคะว่าเราแบบยังสวยอยู่เสมอ number one ในใจเขาอะก็รู้สึกเลยว่ามันทำให้ชีวิตคู่นะมันยิ่งแบบ สุดๆอะเรียกว่าชีวิตคู่ขาขึ้นดีกว่าอ่านะคะก็ก็เป็น
อ่า อ่าอ่า
passion ของเราเรื่องความสวยเราก็เลยเปิดธุรกิจนะคะโรงเรียนสอนแต่งหน้าที่ชื่อว่า Red Lip Makeup Studio ด้วยแล้วก็ไปติดตามเทคนิคที่ทำให้คุณสวยสะพรั่งตลอดกาลแล้วก็มัดใจเขาได้คนเดียวนะคะก็คือในเพจนะคะชื่อว่า Red Lip ค่ะ
R E D L I P นะครับโอเคแล้วก็สุดท้ายสวัสดีกับท่านผู้ชมหน่อย
สวัสดีค่ะ
ลาด้วยผมบัณฑิตนะครับ สวัสดีครับ
<laughs> แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ